ค่ะลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายและ 18 ปีหญิงนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายเรวัตแก้วประกอบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอนให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้แก่นักกีฬาด้วยค่ะ ผลการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ หน่วยกีฬาอบต.พ่วงพรหมคอนค่ะ กีฬาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
และรางวัลชนะเลิศได้แก่หน่วยกีฬาอบต.เคียนซาค่ะ ผลการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิง รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ หน่วยกีฬาอบต.พ่วงพรหมคอนค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ หน่วยกีฬาเทศบาลตำบลบ้านเสด็จค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่หน่วยกีฬาอบต.เคียนซาค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนายเรวัตแก้วประกอบไว้เป็นอย่างสูงค่ะ